บัดนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบ ที่ข้าพเจ้านาย Nattapong Bourne Phirommueang ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุ สัคคะโมคคัง สัคเคกาเมจะรูเป คิริสิขะระตะเต จันตะลิกเขวิมาเน ทีเปรัฏเฐจะคาเม ตะรุวะนะคะเห นะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเกยัง มุนิวะ ระวะจะนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคมน์ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะไมยามะ อุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาสายามาติ อัตโขตาเทวตาไสยถาปินามะภลวาปุริโสสัมมัต สัมมัญชิตังวาพาหังปสาไรยะปสาริตังวาพาหัง สัมมิชัยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยภวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะ อิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตะสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระภิกขโว สมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะคังสุสารถีวะเมตตานิ คเหตวาอินทิยานิรักขันติปันทิ ตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปดีคัง อินทขีลังโอมัต โอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุภาวิมลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเต คะมิสสันติ อปายะภูมิง ปะหายะ มานุสสัง เทหัง เทวะกายัง ปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขู อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกะธาตูสุ เทวะตา สันนิปะติตา โหนติ ตถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิ เต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา อะเหสุง ไสยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิ เต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา ภะวิสสันติ ไสยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตังสุ นาถะสาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ปะทัสสิตา เยสิตา คิริคัพภะรัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถู สีหาวะสัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาถะมะนะสา สุทธาวิปปะสันนะมา มะนาวิลาภิญโญ ปัญจะ สะเต ยะตวาวะเน กาปิละวัฏฐเว ตะโต อามันตยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวกายา อภิกันตา เต วิชานะวิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสะนัง อเปเก สะตะมัทธะขุง สหัสสัง อะถะสัตริง สตัง เอเก สหัสสานัง อะมะนุสสามะ อะมะนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธขุง ทิสาสัพพาภูตา อะหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโต อามันตยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวกายา อภิกันตา เต วิชานาถะ ภิกขโว เยโวหัง กิตตยิสสามิ คิราหิ อนุปุพพโส สัตตสหัสสา วะยักขา ภุมมากาปิละ วัฏฐวา อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวัต เหมวัตตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคีราติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสะโสระสสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนัง ภิญโญนังสตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทตรัตโทปสาสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตรัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธัลลมานาอัตถังสุ วเน กาปิละวัฏเวเตสังยามาวิโนทาสาอากูวัญจะนิกาสทา มายา กุเตนทุ เวเตนทุ วิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะ กินุคันทุนิคันทุจะ ปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันธัพโพนโรราชาชโนสโปอาคูปัญจสิโขเจวะ อินทรูสุริยวัจฉสาเอเตจันเยจราชาโนคันธัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัจจกากัมมะ กัมพะลัสสะปาราอาคูปายาคาสหญาติภิยามุนาทตรัฏฐา จะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวัณโณมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตตานาคราชานะมาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิ วาจาหิอุปวะ หะยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระ หัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุรา ทานะเวคสาเวปาจิตติสุจิติจะ ปหาราโทนะมูนะมุจีสห สตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนัง ราหุภัทธมุปาคมุง สมโยธานิภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิ ปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกา วสูนางวาสโวเสโท สโกปาคาปุรินทโททเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิ ขาริวะหริทกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิภาสิโนวรุณาสหธัมมาจะ อจุตาจะ อเนชกาสุไลยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทเสเตทัสสภากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหทโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสสภากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมมหาอรุณาอาคูเวทนัสสาสห โอทาตะไคยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารัคชามิสกาจะยสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอธิวัสติทเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมา นรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทเสเตทัสสภากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามัน วะเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสทิสาสห ปวุฏฐชาติมัคคีลังโอคะตินะมนาสวังภ เขโมคะตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุธัมมาปรมัตโตจะพุทธาอิทิมะโตสหสันนังกุมารโรติโสจะ โสปาคะสมิติงวนังสหัสสะธัมมโลกานัง มหาพรหมาภิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสถะอิสราอาคู ปัจเจก วสวัตติโนเตสัญจะมัชฌะโตอาคาหาริโต ปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมาระเสนาอภิกามิ ปัสสะกันนะหัสสะมันทิยังเอถะคณหะทะ พันธะมาเคนะพันธมัตติโว สมันตาปริวาเรถะ มาโวมุจจิตถะโกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกันนะ หะเสนัง อเปสยิ ปาณินา ตะละมาหัจจะ สรัง กัตวานะ เภระตะ เภระวัง ยะถา ปาวุสโกเมโฆ ธนะ ธนะยันโต สวิชชุโก ตภาโส ปัจจุทาวัตติ สัมพุทโธ อสยังวะเส ตัญจะ สัพพังอภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัตถาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตะราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพ วิชิตะสังคามาภยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเต ชเนสุตาติ สวดธัมมจักกัปปวัตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา ปาราณสียัง วิหารติ อิสิปตเน มิคะทาเย ตัตถโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตาปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกามะสุขันลิกานุโยโคหีโนคัมโม โอถุชนิโก อนะริโย อนัตถสันหิโตโยจายังอัตตมะ อัตตกิละ มัฏฐานุโยโคทุกโข อนะริโย อนัตถ สันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภอันเต อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโย อัฏฐังคิโกมัคโค ไสยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิฉัง ปนะละภะติ ตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัญจุปาทานะขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะสมุทะโย อริยสัจจัง ยายัง ตัณหา โปโนภวิกา นันทิราคะสหคตา ตัตถะตัตถา ภิพันธินี ภินันทินี ไสยยะถีทัง กามตัณหา ภาวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสาเยวะ ตัณหายะ อเสสะวิราคะนิโรโธ จาโค ปะฏิ นิสสัคโค มุตติ อนาลโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค ไสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญายันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทัง ทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจ อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทัง ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิยา ยาวะกีวัจจะเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนังนะ สุวิสุทธัง อโหสิเนวะตาวาหัง ภิกขเว เทวเกโลเกสมาระเกสธัมมเกสสมณพราหมณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวา ทสาการัง ยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธัง อโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเกสธัมมเกสสมณพราหมณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุปอุทปาทิอุป อกุปปาเมวิมุตติยะมันติมาชาตินัต ถิฐานิ ปุนัพพโวติอิทะมะโว อิทามะโวจะภควาอัตมา อัตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสสมิญจะ ปนะเวไวยา กรณัสมิง ภัญญมาเน อายัสสมโตโกณฑัญญสะวิระตะวิระชังวีตะมะลังธัมมจักขุงอุทปาทิยังกินจิ สมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปะ ปะ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิกะทาเยอนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาธัมมุนาวาเคจิ เกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ทาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวาติงสานัง เทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมิตวสวัตตีนังเทวา สัทธังสุตวา ธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาปาราณสียัง อิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง อปปติวัตติยัง สัมมเนนะวา พรามเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรามุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะ เตเตนะคะเนนะ เตนะมุหุต เตนะยาวะพรหมโลกาสัตโตอัพภุคชิ อายัน อายัญจะ ทัสสะหัสสีโลกธาตุ สัมกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกัม อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อัถโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวตะโพ โกณฑัญโญอัญญาสิวตะโพโกณฑัญโญติ อิติหิหังอายสมโตโกณฑัญญัสสะอัญญาโกณฑัญโญเตวะนามังอโหสีติ